พุทธศาสนา สอนคือแนะแนวทาง ที่บอก ให้พวกเราเข้าใจถึงเรื่องทางปฏิบัติ คือทางดำเนิน ที่ท่านเรียกว่า บันได ที่เป็นทางปฏิบัติมีสามอย่าง คือเรียกว่าเป็นสามขันธ์ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาไว้เรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หรือพระองค์สร้างบันไดไว้ให้พวกเรา เกิดมาแล้วพบแล้วบันไดอันดีงาม ที่พระองค์เจ้าสร้าง เพื่อให้เรา ไปสู่สุคติสวรรค์ หรือสร้างให้เราเป็นคนดี ทาง บันได สามขั้นเท่านั้นแหละ ถึงสวรรค์เลยถึงถึงสวรรค์เลยทีเดียว ที่ว่าสูงสูงสวรรค์นั้น ไม่สูงหรอกสามขั้นเท่านี้แหละ พระองค์เจ้าทำเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เรียงเรียบรื่นทุกประการ บันไดสามขั้นนั่นน่ะคือทาน ศีลหนึ่งทานหนึ่งศีลหนึ่ง ภาวนาหนึ่ง สามการเท่านี้แหละ ผู้ที่มีเจตนาศรัทธา คือผู้เตรียมตัว เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง และต้องดำเนินทาน ไม่ว่าทานนั้นจะเป็นวัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม จะเป็นของมีราคามากราคาน้อยไม่เลือก ผู้ที่เตรียมทานแล้วนั้น ทำทานโดยความเรียบร้อยทุกอย่าง จะทานอาหารการกินก็เอาเถอะ ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่มก็ตาม ในพระวินัยท่านว่าทานมีสิบอย่าง อันนะปานังวัฏถังญาณัง มาราคันทังวิเรปนัง ให้ข้าวให้น้ำเป็นทาน ข้าวนั่น เป็นของประจำชีวิตของเรา เรามีทุกวี่ทุกวัน นั่นเรียกเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่าง ทานเมื่อไรก็ได้ ปานังคือว่าน้ำ น้ำยิ่งของหาง่าย เอาที่ไหนก็ได้ เอาในหนองในสระเอาในบ่อในบึงได้ทั้งนั้นแหละ น้ำของหาง่ายที่สุด ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม ตามมีตามได้ของเรา มีสิ่งใดที่ จะทำทานก็ทำได้ทุกประการ งานเครื่องพาหนะ อันนั้นก็เป็น ฐานวัตถุอันหนึ่ง เครื่องลูบไล้ของหอม เครื่องลูบไล้เครื่องหอม เครื่องลูบไล้อันนี้ท่านไม่ไม่ได้ไอไม่ได้ เอาไปให้เพื่อ ทาหรอก เอาไปเจิมเอาไป ประดับตกแต่งร่างไอ้ร่างกายหรอกแต่ว่าเอาไปประดับอาคารในที่อยู่ที่สถาน เครื่องบูชา ทานทั้งหลายเหล่านี้ เสนาสนะอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นทานวัตถุ ที่อยู่ที่อาศัยจำเป็นต้อง อยู่ต้องอาศัย ถ้าไม่มีเครื่องอยู่ก็ลำบาก นี่เรียกว่าทานและวัตถุสิบประการ ทานในเรื่องพระสูตรท่านบอกว่า ทานนี่ทานมีสิบประการอีกนะครับ เรียกว่าทานในบารมีเป็นต้น เรียกว่าบารมี อันนี้บารมีสิบ ทานปรมัตถบารมี มีสองมีสามอย่าง ทานอุปบารมีทานปร มัตถบารมีทานไอทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีมีสามอย่าง ทานธรรมดา สิ่งของนั้นน่ะที่ว่ามาหมดแล้วนะ เราทานด้วยเจตนา ธรรมดานี่ที่ว่า ทานบารมี ทานตามบ้านตามเมืองทานตามหมู่ตามเพื่อน ทานตามประเพณีนั่น บุญถ้าบุญก็ไม่คิดถึงบาปก็ไม่ไม่คิดถึงบุญถึงกุศลอะไรแหละแต่ว่าทำบุญทำทานได้เฉย เขาว่าทานก็ทานไป อันนั้นเป็นทานบารมี ทานอุปบารมีนั่นคือว่า จิตเจตนาแน่วแน่เต็ม ขึ้นไปกว่านั้นอีก ประสงค์ที่จะทำบุญทำทาน เฉพาะเจ้าจงพระเจ้าพระสงฆ์หรือทำสังฆทานก็ตามเถอะ จิตใจเต็มแน่วแน่ขึ้นไปกว่านั้นอีก ทานปรมัตถปรเมนะทานอย่างยิ่งยวด ของไม่สำคัญอะไรนะ แต่ศรัทธานั้น เป็นของสำคัญมาก ตั้งใจทำทานจริงๆจังหวังประโยชน์ส่วนยิ่ง ทำบุญทำทานเหมือนกัน จะเห็นผลอานิสงส์ปัจจุบันและเห็นผลในวันพรุ่งนี้มะรืน แน่วแน่เต็มที่ อันนั้นได้บุญมาก ที่ท่านว่าทานปรมัตถปรมีคือ ให้ชีวิตเป็นทาน มันเกินไป ชีวิตก็คือความของเรานี่แหละ ถ้าหากว่าเราทาน ชีวิตจิตใจจริงๆอาจารย์ยอมสละชีวิตจิตใจจริงๆนั่นเป็นทานปรมัตถบารมี ทานอาหารกันจริงเราเถอะข้าวน้ำโภชนะอาหารอะไรก็ตามเถอะ ยอมสละ จน สละชีวิตจริงๆอย่าง ไม่ ชีวิตร่างกายของเราจะ ล้มจะตายจะสิ้นชีวิตก็ตามเถอะขอได้ให้ได้ทานนั่นก็แล้วกัน อันนั้นแหละทานปรมัตถบารมี อันนี้เป็นขั้นต้นขั้นเบื้องต้น ขั้นหนึ่งแหละนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่าทานมีหลายอย่างหลายประการ นั่นคล้ายๆกับพระพุทธเจ้า เบิกทางให้เราสร้างบันไดให้เรา ให้เราขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์ ขึ้นชั้นฟ้าได้โดยประการ ใดหมายความว่าขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์เพราะจิตใจเราเบิกบาน นั่นแหละขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์ เราทำทานแล้วจิตใจอิ่มเอิบ เกิดปลื้มปิติในใจ ทาน ขึ้นสวรรค์ตรงนั้นแหละ สีรังรักติภาวนานังพระเวทวา ต่อไปว่าให้รักษาศีล คราวนี้ถึงตัวแล้วคราวนี้ถึงตัวเราเอง รักษาศีลคือรักษากายของเรา รักษาใจของวาจาของเรารักษาใจของเรานี่แหละ ไม่มีอะไรก็ได้ที่สุด ทำบุญง่าย เป็นบุญเหมือนกัน รักษาศีลเท่านั้น ไม่ต้องหาวัตถุฐานอื่น งดเว้นจากการประพฤติ ผิดความชั่วโดยประการต่างๆ คือศีลห้าศีลแปดศีลสิบนั่นเอง ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด รักษากาย รักษาวาจา รักษาน้ำใจ รวบรวมมาตรงนี้ ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดรวบรวมมาที่กายวาจาใจที่ทั้งนั้น กายไม่กระทำ วาจาไม่พูดเท็จ คำหยาบส่อเสียดยุยงอะไรต่างๆ น้ำใจวิรติงดเว้นจากพวกนั้น กายของเรางดเว้นและ จากการทำความชั่ว วาจานั้นมันยากหน่อย รักษาศีล ส่วนวาจานั้นยากที่จะรักษาหน่อย พูดหยาบพูดส่อเสียดยุยง พูดอะไรหยาบคายต่างๆทุกหลายอย่างหลายประการ ส่อเสียดซึ่งกันและกันยุยงซึ่งกันและกันส่งเสริมความชั่ว โทษนินทาสารพัดทุกอย่าง อันนั้นเป็นความชั่วนั่น มันยังมีอยู่ รักษาศีลนั้นไม่ครบ มันขาดแรง คนรักษาศีลมันต้องคิดถึงตนจริงคิดถึงวาจาของตน เรามีศีลแล้ว เราควรที่จะงัดงดเว้นจากความชั่ว ด้วยด้วยวาจา เมื่องดเว้นจากความชั่วด้วยวาจาใดแล้ว งดเว้นถึงใจอีก ใจที่งดเว้นความชั่วอีก ใจเป็นของสำคัญมากนะ สำรวมใจ เป็นของสำคัญมาก ถ้าสำรวมใจแล้วกายและวาจาไม่ต้องพูด มันสำรวมไปเอง รักษาศีลมันต้องเห็นใจตนเอง สำรวมใจตนเอง จึงจะบริสุทธิ์ นี่เป็นขั้นที่สอง ไม่ต้องรักษายากไม่ต้องไม่ต้อง ไปหาของมาทำบุญทำทานมาก ครบหมดบริบูรณ์ เราละความชั่วด้วยกายนั้นเนี่ยชื่อว่าเราทานแล้วนะทานความชั่วแล้ว เราละความชั่วด้วยวาจาด้วยใจนั้นบุ มีวัตถุทานพร้อมหมดบริบูรณ์ ความชั่วเขาจะเอาแล้วค่ะนี่ จะทานให้ใคร ไม่อดหรอกบางคนที่จะทานขอแต่ให้ทานสละไปเถอะ กายวาจาใจของตนนั้นที่ชั่วนั้น ของไม่ดีนั้นละเอาไปหมด คนที่จะเอาไม่ต้องเรียก พวกเรามาอยู่ในโลกอันนี้ ก็ชื่อว่ามากอบโกยคุมชั่วที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งแล้วทั้งนั้น พระสาวกทั้งหลายท่านทิ้งหมด พวกเราพากันมาแย่งชิง แย่งชิงเอาของ ของพระพุทธเจ้าของพระสาวกทั้งหลาย แล้วเข้าใจเป็นของดิบของดี แท้ที่จริงเป็นของชั่วของพระองค์ทั้งนั้น ภาวนานังพระเวตวา ขั้นที่สามคือภาวนา โดยส่วนมากไม่ถึง มีแต่ทำทานมีแต่รักษาศีลแต่ทำทานและรักษาศีลก็ไม่ครบบริบูรณ์อย่างอธิบายมานั้นนะ ส่วนภาวนานี่น้อยนักน้อยหนาที่จะเกิดไปได้ที่จะที่จะปฏิบัติที่จะก้าวถึงภาวนาไม่ยากนะ ภาวนาก็ไม่อื่นไกลหรอกอย่าเข้าใจว่า มีในอื่นที่ไกล ภาวนาก็คือการทำให้มันมีให้มันเกิดขึ้นเองนั่นถ้ามันเกิดถ้ามีขึ้นในใจของเรานั่นเอง ของที่ไม่มีมันมีขึ้นมา ของไม่ไม่เกิดมันเกิดขึ้นมาอะไรที่ไม่มีไม่เกิด ทานก็เอาเถอะ ศีลก็เอาเถอะ ขอให้รู้เรื่องของตน ว่าทานมีในใจของเราอย่างอธิบายฟังมานะ ความชั่วทั้งปวงหมดเราสละนั้นเรียกว่าทาน ศีลคือรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์เราวิรติงดเว้น นั่นเรียกว่าศีลเรา เราพิจารณาเห็นว่าทานศีลมีในตัวของเราแล้ว ให้รักษาทานศีลให้ไว้นั่นแหละเป็นภาวนา คือให้มันมีขึ้นมาแต่ก่อนมันไม่มันไม่มีหรือ มีเหมือนกันแต่ว่าเราไม่คิด เราไม่คิดว่ามันมันเกิดขึ้นที่ที่ตัวของเรา ไปหาโน่นอื่นไกล จากครูบาอาจารย์ จากพระเจ้าพระสงฆ์ ศีลอยู่โน่นภาวนาโน่น เข้าใจว่าโน่นเสีย เวลาเข้ามาพิจารณาในที่นี้ ทานโน่นสละที่นี่ ศีลก็วิรติตรงนี้ตรงนี้เป็นภาวนาแล้วครับนี่ มันเกิดขึ้นในที่ให้มันเกิดมามีขึ้นในที่นี้นั่นในเรื่องของภาวนา เอาขั้นนี้แหละเอาภาวนานี่แต่ก่อน ถ้าหากมันเกิดมีกันแล้ว มันมีอย่างนั้นแล้ว ให้กำหนดพิจารณานั้นอยู่เสมอเสมอ สติตั้งมั่น มีเจตนา แน่วแน่ เป็นภาวนาในตัว คือภาวนาก็คือตั้งสติเอง จะตั้งสติในที่ไหนก็เอาเถอะ เรื่องภาวนาเรื่องทานเรื่องศีลเรื่อง ทานก็เอาเถอะ ขอให้ตั้งสติแน่วแน่นั้น ก็เป็นภาวนาเท่านั้นเอง ของง่ายๆการทำความเพียรของการ ปฏิบัติพุทธศาสนาง่ายนิดเดียวถ้าปฏิบัติถูก ถ้าปฏิบัติไม่ถูกก็ หางมงายอยู่คนนี้ เมื่อทำทานรักษาศีลภาวนาแล้ว จิตใจก็เบิกบาน จิตใจก็ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจก็ผ่องใสบริสุทธิ์ จิตใจก็มีสติตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเรา รวบรวมเอา บันไดทั้งสามขั้นเอาไว้ในตัวของเราแล้ว ครบบริบูรณ์แล้ว ให้เจริญอยู่เสมอให้ภาวนาเสมอตลอดเวลา อันนี้แหละเป็นทาง สู่สวรรค์สุคติ ถึงพระนิพพานไม่ใช่แต่เพียงสวรรค์สุคติเท่านั้นถึงพระนิพพานทีเดียว เราทุกคน ทำบุญทำทานก็ปรารถนา ให้พ้นจากทุกข์มันจะพ้นได้ยังไง ที่นี่ยังไม่ทันถึงนะไม่ พิจารณาถึงตัวของเรามันก็ไม่พ้นได้หรอกสิอยากจะพ้นเฉยๆเราไม่ทำมันจะพ้นได้ยังไง บางคนนั่น ทำทานก็ไม่อยากไม่ทำทานรักษาศีลก็ไม่อยากรักษา เอาของตื้นของจะเอาโน่นมรรคผลนิพพาน โอ้ยไม่ได้หรอก แต่นี่ก็ยังไม่ได้ มันจะได้ยังไงกัน การทำบุญทำทาน ไม่ต้องการในการรักษาศีลก็ไม่ต้องการ เราปฏิพานอย่างเดียว เมื่อพระนิพพานไม่ได้แล้ว เมื่อทานบุญทำทานรักษาศีลไม่ได้แล้วพระนิพพานไม่ได้เลยเมื่อไม่ได้มันก็ขาดทุนทั้งสามอย่างสิ มันก็ขาดทุนทั้งหมดเลยสิ ทานก็ไม่ได้ ศีลก็ไม่ได้ภาวนาก็เลยไม่มีซ้ำ ทำทานไป มันหากเป็น ศีลขึ้นมาในตัวอย่างอธิบายให้ฟังนั้น รักษาศีลแน่วแน่ไปมันได้เกิดภาวนา ในตัวอย่างที่ว่านั้น ให้ค่อยปฏิบัติไปอย่างนี้แหละ แต่เบื้องต้นนี่แหละไปโดยลำดับ ไปก้าวขึ้นขั้นสามมนทีเดียว ขึ้นไม่ถึงมันก็ตกบันไดอะสิล่ะ มันจะไปได้มันจะถึงได้ยังไง เอาละอธิบายตรงนี้ เอาเอาเอาภาวนาอย่าเอามาก เอาหลายอย่างไม่เป็นภาวนาหรอก นั่นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาพุทโธก็จะเอาอรหังก็เอาอนาปาก็จะเอา ยุบหนอพองหนอก็เอา สัมมาอรหังก็จะเอา เอาหลายอย่างมันเลย มันไม่เป็นภาวนายังค่อยเอาหลายอย่าง ถ้าภาวนาจริงๆจังแล้ว อันเดียวเท่านั้นนะ จิตมันอันเดียวยังค่อยเป็นภาวนา ถ้าจิตหลายอย่างก็เป็นหรอก แสดงว่า ลาลวนเลจิตใจลวนเล ไม่ตั้งมั่นอันเดียว นึกพุทโธอันเดียวก็ได้ สงสัยว่า พุทโธจะไม่ถูกนิสัย อรหังจะไม่ถูกนิสัยอานาปานุสติจะไม่ถูกนิสัยอะไรยุ่งกันไปหมด อันนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ถูก มันตำหลาเขาว่าหมาขี้เลื่อนนะ ขอโทษเถอะหมาขี้เลื่อนเขาว่างั้น ไปไหนมันก็ ควักคุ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 กกันนั่นแหละ ที่ไหน ลุกไอ้ ออกจากนี้ก็ไปนอนโน่นควักกันนะก็ลุกไปนอนโน่นอีกแหละ หาว่าที่มันไม่ดีอันแท้ที่จริงกันตัวเราไม่ดีต่างหาก มันยัง หาอยู่มาแล้วสักที อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ อันนั้นก็ไม่ดีก็หมายความว่า มันที่ไม่ดีนั่นเอง ที่โน้นก็ไม่ดีที่นี้ก็ไม่ดี แท้ที่จริงตัวเรา มันไม่ลงเป็นหนึ่งต่างหาก จึงเรียกว่าหมาขี้เลื่อนว่างั้น ลงมันเดียวแล้ว ถ้าหากจิตแน่วแน่ลงไปเชื่อมันว่า อันนี้แหละเป็นของดี ความเชื่อนั่นนะเป็นของสำคัญ คือรักษาแผลที่เงื่อนที่เลื่อนได้ รักษาความของดีนั่นนะ อันชั่วความเชื่อนั่นนะแน่วแน่นั่นนะเลยรักษาแผลที่เลื่อนได้ ไม่หาย เป็นเพราะนาสมาธิเลย เอาอะไรก็ให้เอาจริงๆจังๆให้ตั้งมั่นลงอันเดียว จิตตั้งมั่นนี้ เอกคตาจิตเทวจิตเป็นหนึ่ง คือจิตลงเชื่อมั่นในเดียวนี่ ที่จะถึงมรรคผลนิพพานก็จิตเป็นเอกเอกคตาจิตเอกสมังคี จิตรวมเป็นหนึ่งค่อยถึงมรรคผลนิพพาน ถ้าหากว่ายังรวนเลอยู่ไม่ถึง เอาอันนี้ละเอาเดียวเท่านี้ละเอาไหนก็เอาจะเอาไหนก็เอาขอให้เอาแน่วแน่ลงไปอันเดียว